โยน <laughs> ไปหาป้าก่อนไปหาป้าก่อน มา ว้า ไปหาป้าไปหาป้าไปหาป้าก่อน โอเค
พอเพลิน พอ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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
พอแล้วเหนื่อยกินน้ำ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 ก่อน กินน้ำนี่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพาเพลินไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปหาป้ายังมันยังไม่หยุดป้า
มากินนะ
มันเครื่องติดแล้วมันเครื่องติดหยุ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 ดพาเพลิน พาเพลินยังอีก โอ้ยโอ้ย
พอ พอ
stop เยี่ย เยี่ย หยุดนะยังไม่เชื่อฟังกันเลยหยุดโอ้ย พาเพลิน
พอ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 พาเพลิน พาเพลิน
จูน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 สมองจูน
พอกำลังดีกำลังดี
1 นาทีเลยเนี่ย
น้ำกินนะ
โอ้โหพาเพลินดูแขนแม่โอค่ะ เป็นแบบ
รู้สึกจะเล่นแรงขึ้นเลย
มันเล่นแรงเนี่ยที่น้องพาเขาร้องก็เพราะอย่างเงี้ยแหละค่ะมันเล่นแต่มันเล่นแรงอะเห็นไหมเนี่ย มันไม่กัดนะแต่มันแบบเนี่ย
นี่มากินน้ำ
ไม่ถึงเวลาเลย ตัวก็ง่วง จะมาสะกดจิตแม่ไปนอนต่ออีกก่อน เดี๋ยวค่อยลงไป เข้าใจไหม เพิ่ง4:30เองอยากลงแล้วเหรอ อยากลงแล้วเหรอ อยากลงก็ทำไง อยากลงทำไง โอ้ยเราขึ้นมาบิดขี้เกียจบนตัวทำไมถอยไปถอยไปเอาตุ๊กตาไปเอาตุ๊กตาอยู่ไหนตุ๊กตาอยู่ไหนอ่ะไปเอาตุ๊กตาไปรอไปเอาตุ๊กตาไปรอ ตุ๊กตาอยู่ไหน เอาตัวเล็กๆสิเอาตัวเล็กๆลงไปเอาพี่เป็ดเลยเหรอ เหรออ่ะไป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 เดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อน อ่ะไป ไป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  ไปเลยไปเลยลงไปกินน้ำเยอะๆนะ อ่ะไป ไปเลย ไปเรียกป้าด้วยนะเห่าเรียกป้าด้วยนะ ไปเลย อ่ะไปเอาชามไปสิชามไปอ่ะเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้พาเพิ่มเอาชามก่อนเอาตุ๊กตามา
ข้าวเหรอ
เอาตุ๊กตามาคืนอ่ะเอาชามไปให้แม่ ไปรอหน้าครัว อ่ะไปรอหน้าครัว เก่งค่ะ ไป ไปเลยไปเลย อ่ะเอาอะไรเนี่ยอะไรอะไรโอ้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 ตาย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  อือหือ นั่งลง สวัสดีค่ะอ้าวกิน